ใน อี พี นี้มาชวนคุยถึงเรื่องของกฎพาร์กินสัน กับวิธีการที่ท่านจะจัดการปัญหากับลูกน้องนะครับ พูดถึงเรื่องกฎพาร์กินสันเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านจะเคยได้ยินหรือจะคุ้นกับมัน ในโลกของการทำงานเนี่ย มีกฎอยู่หลายกฎนะครับที่เอามาคุยกันนะครับแล้วก็เป็นข้อเตือนใจให้เราได้คิดว่า ถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนั้นเราจะมีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรนะครับ กฎพาร์กินสันเนี่ย มันมีข้อสรุปในเบื้องต้นว่า คนเราเนี่ยมักจะไม่ยอมทำงานอะไรจนกว่าจะใกล้ถึงกำหนดส่งนะครับ หรือเรียกเอาง่ายๆกฎพาร์กินสันเนี่ยก็บอกว่าคนเรามีแนวโน้มที่จะ เก็บงานหรือซุกงาน จนกว่าจะถึงกำหนดเวลาที่ใกล้ส่ง จึงจะหยิบมาทำนะครับ สังเกตดูนะครับ เวลาที่เราได้รับมอบหมายงาน ทำโปรเจกต์หรือแม้แต่ในชีวิตการเรียนเนี่ยเราจะต้องเราจะต้องเรียนอ่านหนังสือแล้วก็สอบถูกต้องไหมครับพอใกล้ๆสอบเนี่ยเราค่อยจะอ่านหนังสือกันนะครับทั้งๆที่เราก็รู้อยู่ว่า โอกาสที่เราจะ อ่านหนังสือได้ไม่ไม่ได้ครบถ้วนตามเนื้อหาหรืออาจจะมีปัญหาเรื่องการสอบเนี่ยเราก็รู้แต่นั่นแหละ ถ้าสอดคล้องกับกฎพาร์กินสันมันก็คือประเด็นว่า ถ้าไม่ใกล้ๆสอบเนี่ยเราก็จะไม่ได้มาอ่านหนังสือหรือมาทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับสังเกตดูลักษณะแบบนี้นะ เช่นเดียวกันคนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ย ก็จะต้องระมัดระวังครับ ถ้าว่ากันตามกฎพาร์กินสันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ท่านจะเจอเลยก็คือ เวลาที่ท่านมอบหมายงานสั่งงานให้กับลูกน้องไปแล้วเนี่ยลูกน้องมีแนวโน้มที่จะเก็บงานนั้นไว้ก่อนแล้วก็มาทำตอนใกล้กำหนดส่ง แปลว่า เวลาที่มอบหมายงานไปเนี่ยท่านต้องคอยติดตามหรือคอยให้เขารายงานเนี่ยรายงานความคืบหน้าในการปฏิบัติงาน อย่างถี่ๆนิดหน่อยเช่นมอบหมายงานให้ภายในสัปดาห์หนึ่งเนี่ยแทบทุกวันอาจจะต้องมามาอัปเดตงานกัน นะครับหรือ มอบหมายไปสองเดือนไม่ใช่ว่าท่านจะไปตามตอนที่ใกล้ๆจะสองเดือนเลยนะครับท่านตามไประยะระยะเพราะมันจะเป็นการกระตุ้นให้เขาทำงานลงมือทำงานโดยทันทีเพราะเราต้องตามเขาไงนะครับและมันควรต้องมีหลักฐานหรือ evidence ในการติดตามงานด้วยโอเคไหมครับ กฎของพาร์กินสันเนี่ย บอกไว้ก่อนว่าถูก พูดถึงนะครับโดยนักประวัติศาสตร์ชาวอังกฤษเนาะที่ชื่อว่า Northcote Parkinson เอาชื่อเต็มเลยก็แล้วกันชื่อว่า Cyril Northcote Parkinson นะครับ นักประวัติศาสตร์คนนี้เขาทำการสังเกตพฤติกรรมการทำงานของคนรอบตัวเขา แล้วเขาก็สรุปออกมาว่า คนเราจะขยายเวลาการทำงานออกไปตราบใดที่ยังพอมีเวลาเหลืออยู่ กฎพาร์กินสันจึงพูดถึงเรื่องของพฤติกรรมการผัดวันประกันพรุ่งนะครับ ที่ลูกน้องของเราหรือแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยอาจจะเป็น ดังนั้นสิ่งที่สำคัญมากเลยก็คือ เราคงต้องมีการติดตามความคืบหน้าของการทำงานเป็นระยะระยะพร้อมกับการให้ feedback เรื่องนี้อย่าลืมนะครับ